รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เสนอรายการ
อัสสลามุอะลัยกุม
ขึ้นตัวหนังสือวิถีชีวิต ขึ้นตัวหนังสือวัฒนธรรม ขึ้นตัวหนังสือศิลปะ ขึ้นตัวหนังสือศาสนา ขึ้นตัวหนังสือสังคมพหุวัฒนธรรม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสสลามุอะลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดี ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนา ทั้งชาวไทยและต่างชาติ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงความหลากหลายในวิถีชีวิต วัฒนธรรม และศาสนาของอินโดนีเซีย ในจังหวัดสุมาตราเหนือที่มีชื่อว่าเมดาน เมืองที่ใหญ่ที่สุดในเกาะสุมาตรา มีประชากรนับถือศาสนาคริสต์เป็นจำนวนมาก ผสมผสานกับศาสนาอิสลาม ฮินดู และศาสนาพุทธ สะท้อนชีวิตของผู้คนในสังคมพหุวัฒนธรรม ในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตามหลักศาสนาของทุกๆศาสนาในเมืองเมดาน ช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมกันครับ
เมดานเป็นเมืองแห่งศูนย์กลางการค้า และเมืองท่าที่สำคัญของภูมิภาคนี้ในปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เมดานยังคงหลงเหลือให้ได้ศึกษาคือ ประวัติศาสตร์ในอดีต
อัสสลามุอะลัยกุม
ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีความสำคัญเป็นอันดับสี่ของอินโดนีเซีย นั่นคือเมดาน เมืองที่มีขนาดใหญ่อยู่นอกเกาะชวา ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรา มีพื้นที่ครอบคลุมไปถึงบริเวณชายฝั่งช่องแคบมะละกา จึงทำให้เมดานเป็นเมืองแห่งศูนย์กลางการค้า และเมืองท่าที่สำคัญของภูมิภาคนี้ มีประชากรอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า สองล้านคน ต่อไปเราไปทำความรู้จักกับเมดานในปัจจุบันที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะสภาพแวดล้อม ทั้งการเดินทางสัญจรไปมาติดขัด และถนนค่อนข้างแคบ เพราะความเจริญที่เกิดขึ้นในเมดานอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งหนึ่งที่เมดานยังคงหลงเหลือให้ได้ศึกษาคือ ประวัติศาสตร์ในอดีต เราไปติดตามความน่าสนใจนี้พร้อมๆกัน มัสยิดเมดาน หรือมัสยิดรายาอัลมาชุน ตั้งอยู่หัวมุมถนนในย่านกลางเมือง ห่างจากพระราชวังไมมุนไม่มากนักเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเมดานก็ว่าได้ ช่วงแรกของการก่อตั้ง มัสยิดเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังไมมุน สุลต่านมามุนอัลลาชิตเปอร์คาซาอาลัม ในฐานะผู้นำของรัฐสุลต่านเดลี เริ่มการพัฒนาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แล้วเสร็จในวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง โดยพัฒนาตามหลักการที่ว่าควรจะมีความสำคัญมากกว่าพระราชวังใหญ่ของสุลต่าน ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โบสถ์นักบุญฟรานซิสแห่งอาร์ซีซี โบสถ์คาทอลิกรูปทรงแปลกตาแห่งเมืองบลัสตากี ประกอบด้วยไม้กางเขนสัญลักษณ์ของชาวคริสต์ ลักษณะของอาคารมีความโดดเด่น เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างศาสนาคริสต์และวัฒนธรรมดั้งเดิมของชนพื้นเมืองอินโดนีเซีย ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักบ้านหลังหนึ่งของชาวจีน เป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเมืองเมดานเป็นอย่างมาก มีชื่อว่าบ้านท่านจงอาฟี ท่านผู้นี้อพยพมาตั้งถิ่นฐานเป็นแรงงานชาวจีน และทำการค้าในช่วงที่องค์สุลต่านเดลีปกครองอยู่ จากความขยันและความซื่อสัตย์ทำให้เป็นที่ไว้วางใจจากรัฐบาลฮอลันดา จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกเทศมนตรี รับมอบหมายให้ดูแลชาวเมืองเมดาน สำหรับอีกสถานที่ที่เราอยากแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จัก นั่นคือวัดลุมพินี วัดพุทธเพียงแห่งเดียวในเมืองบรัสตากี เกิดจากแรงศรัทธาของเศรษฐีชาวจีน แห่งเมืองเมดาน ได้ก่อสร้างเจดีย์องค์ใหญ่สีทองอร่าม โดยจำลองมาจากเจดีย์ชเวดากอง เป็นศิลปะพม่า แต่ผสานรูปแบบศิลปะจีนเอาไว้ในหลายมุม ตอนนี้เรามาทำความรู้จักอินโดนีเซีย ผ่านการบอกเล่าของอดีตนักศึกษาไทย ที่เดินทางไปศึกษาณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง การได้ไปใช้ชีวิต ได้เห็นความเป็นอยู่ และวัฒนธรรมที่หลากหลายของอินโดนีเซีย สิ่งเหล่านี้ได้เปิดมุมมองอะไรใหม่ๆให้เขาบ้าง เรามาพูดคุยกับเขากัน
ผมจบมาจาก จังหวัดสงขลาซึ่งมีพื้นฐานอยู่แล้วในเรื่องของด้านภาษาเพราะว่าในแถบจังหวัดสามจังหวัด ชายแดนภาคใต้นั้นภาษาก็จะใช้ภาษามลายูซะส่วนใหญ่ผมจึงมีทักษะและก็มีพื้นฐานทางด้านภาษาสาขาที่ผมเรียนในประเทศอินโดนีเซียนะครับคือสาขาอิสลามศึกษาชื่อมหาลัยก็คือ Universitas Serambi Mekah บันดาอาเจซึ่งอยู่ในเมืองอาเจครับบันดาอาเจจุดประสงค์ว่าทำไมผมถึงเลือกเรียนที่อินโดนีเซียหรือว่าที่บันดาอาเจนี้ก็คือผมก็อยากจะหาประสบการณ์หาความท้าทายใหม่ๆในชีวิตในการดำเนินชีวิตซึ่งเป็น ต้นทุนในการดำเนินชีวิตในอนาคตผมจึงมองว่า ประเทศอินโดนีเซียเหมาะสมกับผมในการเรียนการศึกษาการใช้อยู่หรือการปรับตัวชีวิตประจำวัน ภาษามลายูในแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับ ภาษาอินโดนีเซียนะครับ มีความเหมือนกันแต่ว่าจะมีข้อแตกต่างนิดหน่อยคือสไตล์บ้านๆอย่างเงี้ยกำปงกำปงแบบนี้นะครับ ส่วนภาษาในอินโดนีเซียก็คือยึดตามใน หนังสือภาษามลายูนะครับก็จะเขียนในรูปแบบของภาษารูมีซึ่งภาษารูมีเนี่ย มันจะใช้ภาษาอังกฤษ ในเป็นตัวเขียนแต่ว่าคำอ่านความหมายจะเป็นภาษามลายู ภาษาอินโดนีเซียส่วนหนึ่งครับก็จะมาประยุกต์หรือว่าแสลงมาจากภาษาอาหรับอย่างเช่นคำว่ามัสยิดซึ่งเป็นคำที่มาจากภาษาอาหรับโดยตรงแล้วก็อินโดนีเซียก็มาประยุกต์มาปรับใช้ ในชีวิตประจำวันเหมือนกันครับ ในห้องเรียนของผมมีนักเรียนหรือว่ามีนักศึกษา ทั้งหมดเจ็ดคนในห้องในคลาสนะครับซึ่งผมเป็นคนไทยคนเดียว ที่อยู่ท่ามกลาง นักศึกษาอินโดนีเซีย ในตอนแรกๆนะครับตอนที่ไปแรกๆก็ ผมก็มีพื้นฐานจากประเทศไทยและส่วนหนึ่งในด้านการอ่านการเขียน ที่เหลือก็จะเป็นการฟังการพูดอะไรนี้ส่วนเมื่อเข้าไปในห้องเรียนจริงๆแล้ว อาจารย์ก็จะพูดภาษาอินโดนีเซีย พูดแบบเร็วมากครับพอพอเขา รู้ว่าผมมาจากประเทศไทยเขาก็จะสโลการพูดลง นิดหน่อยเพื่อให้ผมเนี่ยฟังได้ชัดเจนหรือว่าฟังได้ รู้เรื่องมากขึ้นส่วนเพื่อนๆก็จะมีความปฏิสัมพันธ์กับผมดีครับส่วนในเรื่องของภาษา ซึ่งผมจะจดมีโน้ตจดเป็นหนังสือเล็กๆจดภาษาแล้วก็จะไปถามเพื่อนๆว่าคำนี้แปลว่าอะไรใช้ยังไงในชีวิตประจำวันความรู้สึกประทับใจในเรื่องของการที่เพื่อน สอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม ไม่เคยรู้ แล้วก็สอนภาษา ติววิชาที่ผมไม่เข้าใจทบทวนบทเรียน ก่อนจะสอบก่อนจะทำรายงานอะไรต่างๆนานาซึ่ง นี่แหละครับ ผมจึงประทับใจของเพื่อน ถ้าในสาขาอิสลามศึกษาที่ผม เรียนมานะครับก็จะมี สอนในด้านของการสอนของศาสนาพื้นฐานเช่นวิชา ศาสนบัญญัติวิชา เตาฮีดหรือว่าความเชื่ออะไรต่างๆนานาพื้นฐานในของศาสนาครับแล้วก็เสริมเพิ่มเติมไปในเรื่องของ วิธีการสอนจิตวิทยาในการสอนเด็กยังไงให้ เข้าใจในบทเรียนที่เราจะพยายามจะ สื่อสารออกไปครับ เมืองที่ผมไปอยู่นะครับในประเทศอินโดนีเซียคือเมืองอาเจ ซึ่งเมืองอาเจในตั้งอยู่บน เหนือสุดของเกาะสุมาตรา มีเมืองหลวงชื่อบันดาอาเจ เมืองอาเจมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ทะเล หรือว่า สิ่งอื่นๆนะครับเป็นต้น ซึ่งวิถีชีวิตของคน อาเจ ที่อยู่ ร่วมกับธรรมชาตินะครับส่วนมากก็จะร่วมอยู่กับธรรมชาติอาชีพ หรือว่ากิจกรรมต่างๆก็จะส่วนมากก็จะเป็นอาชีพ ประมง อาชีพเกษตรกรปลูกปลูกไร่ไถนานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือปลูกกาแฟซึ่งกาแฟอาเจนี่เป็น ของที่ นิยมเป็นความนิยมของเป็นของขึ้นชื่อของเมืองอาเจเลยครับครับในด้านของสถานที่สำคัญ ทั้งในด้านของการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในด้านของธรรมชาติเช่นน้ำตก ทะเลหรือว่าหมู่เกาะต่างๆที่มีความอุดมสมบูรณ์ในด้านของ ธรรมชาติมากๆเช่นที่ที่ที่ผมเคยไปนะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับโบราณสถานหรือว่าสถานที่สำคัญทางด้านของประวัติศาสตร์ต่างๆนั่นก็คืออย่างเช่น มัสยิดไบตุรเราะห์มาน ก็มัสยิดนี้ก็จะเป็นอาณาเขตที่ใหญ่มากแล้วก็ ตกแต่ง เหมือนกับ รอบๆก็จะมีดอกไม้อะไรต่างๆนานาก็จะมีจุดเด่นเลยก็คือมีร่มที่เปิดปิดได้ใหญ่มากอยู่นอกนอกตัวมัสยิดเพื่อเป็นร่มเงาให้กับคนที่มาละหมาดมาพิธีศาสนกิจต่างๆครับ ในฐานะที่ผมเป็น ชาวต่างชาตินะครับมาจากประเทศไทยก็ เมื่อไปอยู่ที่เมืองของเขา การต้อนรับหรือว่าการปฏิบัติของชาวบ้านแล้วในแถวๆละแวกที่ผมอยู่ก็จะ มีปฏิสัมพันธ์กับผมเมื่อมีงานเลี้ยงหรือว่ามีอะไรต่างๆนานามีกับข้าวมีอะไรมาก็จะมามาแบ่งปันชุมชนมีจัดกิจกรรมก็จะเชิญพวกผมที่เป็นเด็กไทยไปทุกปีเลย ในเดือนของ เดือนรอมฎอนซึ่งพวกเราศาสนาอิสลามก็จะ ถือศีลอดกัน เวลาละศีลอดชาวบ้านละแวกนั้นก็จะเชิญพวกผมไปไปละศีลอดกันที่บ้านหรือไม่ก็ พวกผมก็ไป เชิญพวกเขามาละศีลอดร่วมกันเพื่อเป็นสร้าง มิตรภาพสร้าง อะไร สิ่งดีๆต่อกันครับ ถ้าในด้านของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับสิ่งที่จะแยกไม่ออกหรือว่า สิ่งที่แน่นอนเลยคือการแตกต่างหรือว่าความหลากหลายทั้งด้าน ทั้งภาษา ทั้งด้านความเชื่อวัฒนธรรมสีผิวอาหารและต่างๆย่อมมีอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมอยู่แล้วซึ่งในความคิดผมผมคิดว่า สิ่งที่เป็นหัวใจหรือว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยอยู่ ร่วมกันได้อย่างมีความสุขหรือว่าปราศจากความขัดแย้งกันก็คือ ต่างคน ต้องเข้าใจกันและก็ เรียนรู้บริบทของกันและกันและก็เคารพสิทธิ์หรือว่าเคารพ ความแตกต่างของกันและกันครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านศาสนาอิสลาม เพื่อให้เราเข้าใจถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในสังคมพหุวัฒนธรรม ผ่านหลักคำสอนที่ชาวมุสลิมยึดเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต
จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็เป็น เราเรียกในภาษา ของศาสนาว่าเป็นเป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าอัลลอฮ์บอกว่า พระเจ้าเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงกลุ่มชนใดจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง ถ้าหากว่าจะเป็นถ้าจะเอาหลักคิดนี้มา ตอบคำถามนี้ก็ สามารถที่จะตอบได้ว่า หัวใจสำคัญในการที่ปรับตัวของเราให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงก็คือการการเปิดรับฟังข้อมูลใหม่ๆเพราะถ้าหากว่าเราปิดกั้นตัวเองหรือเรา มีทัศนคติกับไอ้ความเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นเนี่ยในเชิงลบเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นปัญหาในการที่เราไม่สามารถที่จะปรับตัว ในการที่จะอยู่ในสังคมได้นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับในประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่จะต้องทำไปพร้อมกัน นั่นก็คือต้องไม่อคติ ความเกลียดชังความอคตินะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องลดใช้คำว่าลด นะครับจะบอกว่าไม่ให้มีเนี่ย มันก็ยากเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในทางศาสนาพุทธก็สอนว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องทำให้ทุกข์ทั้งสิ้น ซึ่งในอิสลามก็ก็ก็ปฏิเสธอิสลามนี่ปฏิเสธเรื่องของการ เรื่องของการอะไรนะ การมีอคติต่อต่อข่าวต่อผู้คนโดยที่ไม่ได้แสวงหาความความจริง นะครับแล้วก็การที่จะ พูดทุกอย่างที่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 ได้ฟังมา อันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาอยู่เหมือนกัน นะทุกอย่างเนี่ยเราเราเราเสพได้ เรารับรู้ได้แต่ไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะสื่อได้ แล้วก็การที่เราจะต้องรู้จักในการที่จะ กลั่นกรอง ข้อมูลข่าวสารนะครับในคำสอนของอิสลามเนี่ยท่านนบีเคยกล่าวว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีบาปพอแล้ว กับการที่เขาพูดทุกอย่างที่เขาได้ยินมาคือทุกอย่างที่ได้ยินมาเนี่ยก็คือมีใครมีใครแชร์มาหาเราเราแชร์ต่อหมด ถ้าจะเปรียบเทียบนะไม่รู้ว่าอันนั้นมันมันโอเคหรือไม่โอเคมันไปพาดพิงเขาในทางที่ไม่ดีหรือไม่อะไรอย่างไรนี่เราไม่สนใจอะเราส่งต่อเราส่งต่ออันนี้เข้าข่ายเป็นบาปในศาสนาอิสลาม นะครับประเด็นที่สามก็คือว่า จะต้องคิดทบทวนที่ผ่านมาเพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นการอยู่กับโลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามองข้างหน้าอย่างเดียวไม่ทำให้เราไม่สามารถที่จะที่จะปรับตัว กับความเปลี่ยนแปลงได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง รู้จักในการที่จะ ทบทวน หรือเหลียวหลังไปดู เรื่องราวต่างๆความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นที่มัน สร้างความสูญเสียนะครับที่มันมีผลกระทบที่ไม่ดีอันนี้คือสามประการที่ผมต้องการที่จะบอกในประเด็นนี้ครับ จริงๆแล้วเรามีห้าศาสนานะครับที่รัฐธรรมนูญ ให้การรับรองก็คือพุทธ อิสลามคริสต์ ฮินดูและก็ซิกนะครับแต่เนื่องจากว่าพี่น้องชาวฮินดูกับพี่น้องชาวซิกนี่มีจำนวนไม่มากนัก ทีนี้ประเด็นที่เรากำลังพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ก็คือเราพูดถึงว่าในสังคมไทยที่มีมุสลิมกับพุทธเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนะสำหรับการที่พี่น้อง ผู้ชมควรที่จะทราบก็คือว่าสังคมไทยของเราเนี่ยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม และเป็นพหุวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ที่ที่งดงามหรือปัจจัยที่ น่าสนใจที่ทำให้ พหุวัฒนธรรมของสังคมไทยนี่งดงามอยู่ สามสี่ ประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือ สังคมไทยเนี่ย มีพระมหากษัตริย์นะครับไม่ใช่เพิ่งมีแต่มีมา ตั้งแต่ต้นตั้งแต่นมนานมาแล้ว อาจจะพูดถึงตั้งแต่ยุคสุโขทัย นะครับ อยุธยาตอนต้นตอนกลางตอนปลายกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะพบถึงเส้นทาง เวลานะครับ ของช่วงต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีมุสลิมอยู่ มุสลิมไม่ใช่เป็นแขกที่เพิ่งเข้ามานะครับเหมือนกับในบางประเทศที่ มุสลิมเป็นแขกเข้ามาอยู่แล้วก็ อพยพเข้ามา แล้วก็มา ใช้ชีวิตนะ ไม่ใช่อย่างนั้นต้องเข้าใจใหม่ว่า มุสลิมไทยเนี่ย เป็นเป็นคนไทยแต่เดิม เราสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ มุสลิมไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับประเด็นของพระมหากษัตริย์ก็คือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกก็คือราชกรณียกิจเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำนุบำรุงทุกศาสนา นะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่ว่าจะเป็นอิสลามอะไรก็แล้วแต่ทำนุบำรุง นะครับช่วยเหลือเกื้อกูล นะครับส่งเสริมทุกศาสนา ในหลายๆประเทศที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาก็ทึ่งนะว่า พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยเป็นพุทธ นะครับ คนส่วนใหญ่ก็เป็นพุทธรัฐบาลก็เป็นพุทธแต่ว่าเฮ้ยทำไมมีมัสยิดตั้ง สี่พัน ห้าพัน มัสยิด นะครับไม่น่าเป็นไปได้ นะครับพี่น้องบางคนอาจจะ อาจจะไม่รู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีมัสยิด เกือบ สี่พัน นะ สี่พัน กว่า อันนี้ที่พูดนี่ต้องการจะบอกว่านี่คือความงดงามของสังคมไทยนะครับที่หนึ่งมีพระมหากษัตริย์ นะครับที่เป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกแล้วก็เป็นถือว่าเป็นสถาบันที่ปกปักรักษา ชาติศาสนาโดยเฉพาะยิ่งศาสนาพุทธแล้วก็ทุกศาสนาจบจนกระทั่งถึงปัจจุบันอันที่สองเนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าการที่เรามีรัฐธรรมนูญ เป็นหลักประกัน นะในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจไม่ใช่แค่ปฏิบัติอย่างเดียวนะปฏิบัติเรียนรู้หรือเผยแพร่อันนี้สำคัญมากในสังคมไทยของเราเนี่ยมันก็จะมีเสรีภาพ นะครับจากการที่เราได้มาจากรัฐธรรมนูญ นะครับที่ให้สิทธิเสรีภาพกับทุกศาสนาไม่ใช่มุสลิมนะแล้วก็มุสลิมนี่ก็ มีเสรีภาพในเรื่องทุกเรื่อง ทุกเรื่องที่เป็นสำคัญจะละหมาดที่ไหนจะสร้างมัสยิด อย่างไรนะจะไปทำฮัจญ์ที่เมกะนะครับหลายๆอย่างมีธนาคารอิสลาม นะครับหลายๆประเทศมุสลิมไม่มีธนาคารอิสลามนะ Islamic Bank เนี่ยแต่ว่าในประเทศไทยมีธนาคารอิสลาม แล้วก็เป็นของรัฐด้วยอีกต่างหากนะให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรามีกฎหมายพรบหลายฉบับ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เป็นความงดงามของสังคมไทยอันที่สามเนี่ยแล้วก็เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันระหว่างมุสลิมกับพี่น้องชาวพุทธอันนี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้เพราะประวัติศาสตร์ก็จะเขียนนะครับ ในประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทยเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีเฉพาะชาวพุทธ กลุ่มเดียวนะครับที่ ที่อะไรนะที่สร้างเรื่องราวสร้างชาติมาแต่ว่าจะมีพี่น้องมุสลิมเข้าไปอยู่ด้วยนะครับที่ชัดเจนก็คือกรุงศรีอยุธยานะครับปฐมจุฬาราชมนตรีนั้น มีตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับจนกระทั่งถึงกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็จะมี กฎหมายมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลกิจการของศาสนาอิสลาม นะครับที่สำคัญก็คือว่าเราจะเห็นถึงการต่อสู้ นะครับ ปกป้อง ชาติไทยของเรานะครับที่มีมุสลิมเข้าไปเกี่ยวข้อง เป็น ร่วม อาจจะใช้คำว่าเคียงบ่าเคียงไหล่นะครับเราก็จะมี ในประวัติศาสตร์จะพูดถึง เยอะแยะมากนะครับบุคคลต่างๆเหล่านี้มีสุสาน ที่ฝังร่างของคนเหล่านี้ ที่ปรากฏไปเยี่ยมได้ก็คือที่มัสยิดต้นสน อันที่สี่เนี่ยก็คือ ที่ผมเอาเรื่องของพุทธศาสนามาเป็นปัจจัยที่จะบอกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้พระวัฒนธรรม ของ สังคมไทยเนี่ยมีความเป็น เอกลักษณ์ก็คือ การอยู่ร่วมกัน กับศาสนิกอื่นๆเนี่ย มันเป็นไปในทางบวกมันเป็นไปในทางให้ความอะไรนะให้ความรักให้ความเป็นมิตรให้ความ มีมิตรไมตรีมีความ อารีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันซึ่งทุกวันนี้ก็เห็นอยู่ นะครับไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับสังคมวัฒนธรรมในหลายๆประเทศได้
คุณผู้ชมครับจากการที่ผมได้เห็นโบราณสถานเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าจดจำสถานที่ประกอบพิธีกรรมของแต่ละศาสนาและวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ในเมืองเมดานทำให้ผมเข้าใจแนวทางของการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยทุกคนแม้จะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาแต่ก็ยังสามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันได้เป็นอย่างดีนั่นก็เพราะการเคารพในหลักปฏิบัติของแต่ละศาสนาการยอมรับการเข้าใจและการให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและวันนี้รายการอัสสลามุอะลัยกุมเวลาหมดแล้วครับครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมที่ไหนติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ไม่จะเป็นเรื่องการระลึกเพียงอย่างเดียวหรือการกำหนดพิธีกรรมขึ้นมาแต่จะต้องเป็นเรื่องที่ควบคู่กับวิถีชีวิตในการปฏิบัติจริงก็คือการวิงวอนขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าข้อต่อมาก็คือการประพฤติดีประพฤติชอบของบุตรการอุทิศสิ่งที่เป็นศาสนสมบัติ